อ่ะแหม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 ไปเที่ยวไม่ชวนกันเลยนะจ๊ะ
มันปูปรับอะเจ๊เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าชวนนะ
ครั้งหน้าไปด้วยกันดิเจ๊ โรงแรมเพื่อนบอส
เอ้ยแอมไปซื้อกาแฟกัน
อุ๊ยเจ๊ไปด้วย ทุกคนเอาอะไรไหมจ๊ะ
ลาเต้แก้วหนึ่งค่ะเจ
ได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
๊ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรกันเหรอครับ ไอพี่แจ็ค พูดอะไรผิดวะ
คือมึงเนี่ยไม่ควรพูดให้เขาได้ยินว่ามึงกับบอสสนิทกันขนาดนั้นยิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนะคนจะว่าบอสอะลำเอียง
โห ต้องคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กันไว้ดีกว่าแก้นะเจ๊ก็รู้ว่าหนูสนิทกับบอสซึ่งก็ อาจจะสนิทเกินปกติไปนิดนึงเนี่ยพี่สองคนเนี่ยไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ เออแต่กลัวคนอื่นเขาจะมองบอสไม่ดี
โอเคครับเจ๊เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะระวังตัวมากขึ้นแล้วกันครับ
ที่พูดอ่ะก็เป็นห่วงเท่านั้นแหละ
ไหนๆก็ไหนๆละ อัปเดต status ให้ฟังหน่อยสิตกลงแล้วเป็นอะไรกันน่ะ
โอ๊ย ไม่ได้เป็นอะไรกันเจ๊
ปากสั่นปากสั่นนิดนึง
ก็อย่างที่ผมบอกพี่แจ็คไปอ่ะบอกเขาเป็นแฟนคลับช่อง ASMR ผมแค่นั้นเอง
โอเค แต่เจ๊อะดีใจมากเลยนะที่เห็นบอสแบบอารมณ์ดีขึ้นอะ ต้องขอบคุณน้องเชนะเรื่องเนี้ย
ผมไม่ทำอะไรเลยเจ๊ อะไรพี่แจ็คมึงมองกูขนาดเนี้ยไม่แดกหัวกูเข้าไปเลยอ่ะ
กูนะไม่แดกหุงหรอกแดกไปก็มีแต่ขี้เลื่อย
เฮ้ยตอนเด็กๆแม่กูยัดขี้เถ้าเข้าปาก ยังยัดขี้เลื่อยเข้าหัวกูอีกเหรอวะ ว้าว ผมไปซื้อกาแฟให้บอสแล้ว
ซื้อกาแฟให้บอส อ๋อ ตายแล้ว
คาเฟ่มาเสิร์ฟแล้วครับ
อร่อยมากครับ
ยังไม่ได้กิน
คืนนี้ผมไปนอนกับคุณนะ
ฮะ มาทำไมอ่ะ
แอร์ที่ห้องผมมันเสียนะครับ
เรามีชุดนอนเหรอ
เตรียมมาแล้วเหรอครับ
โคตรพร้อม เตรียมอย่างกับเตรียมมานะบอส
ไม่ได้เตรียมนะครับ
เชื่อครับเชื่อ อ่ะ ไปทำงานก่อนนะ
อ้าวทำไมรีบไปล่ะครับ
ก็บริษัทเนี้ยงานมันเยอะดิ เจ้านายก็เร่งจัง ไปนะ
ถ้างั้นตอนเย็นเจอกันที่รถผมนะครับ
โอเค
ฉันคงจะโชคดี ยิ่งกว่าใคร